ก็สำหรับตรงนี้เดี๋ยวไงขออนุญาตพี่ปฏิภาค เล่าให้เราฟังในช่วงที่สองนะครับ นะครับขอเรียนเชิญเลยครับ
ครับก็ขอต่อนะครับ ครั้งที่แล้วก็ค้างไว้นะครับว่า สามจี มันดียังไงกับโอเปอเรเตอร์นะครับ ก็อย่างที่เราบอกว่ามันนอกจากทำให้ภาพของ industry นะครับ จากการที่เราต้องอยู่บนระบบสัญญาสัมปทานแล้วเนี่ยมันเปลี่ยนมาเป็นระบบ license ซึ่งมันไม่ต้องไปอิงตัว ที โอ ที กับตัว แคท นะครับแล้ว Revenue Sharing ก็จ่ายน้อยลงนะครับ มันยัง ดีในแง่ของ การที่เกิด cost saving ด้วยนะครับ เพราะงั้นเนี่ย สามจี มันดีกับเราอยู่แล้วนะครับ ถามว่าแล้วตอนนี้ถ้าเกิดผมลงทุนในกลุ่ม telecom นะครับ ลงทุนอยู่มี position อยู่ ผมทำยังไง ผมไม่ซื้อเพิ่มละนะครับ ราคาหุ้นขึ้นมาเยอะมากนะครับ ผมไม่เอาเลยสักตัวนะครับ มันออกมาสักพักนึงแล้วนะครับ สิ่งที่มันดีตอนนี้สำหรับกลุ่ม telecom เนี่ยคือเรื่องของปันผลอย่างเดียวนะครับ คนที่บอกว่าเอ้ยยังต้องการเงินปันผล หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ กลุ่มนี้ยังเป็นกลุ่มที่ สร้างเงินปันผลได้นะครับ เชื่อถือได้อยู่นะครับ แต่บอกว่าราคาหุ้นจะขึ้นไปจากระดับนี้เพื่อให้เรามีกำไรเพิ่มเนี่ย ผมคิดว่ายากละนะครับ เพราะงั้นเนี่ยกลุ่มนี้นะครับ ผมแนะนำเป็นเท่ากับตลาด หรือว่าถ้าเกิดว่าสนใจว่ามี sector อื่นที่มันมีธีมที่มันดีกว่านี้ ผมก็แนะนำให้ขายได้นะครับ เพราะว่าผมคิดว่าราคาคงไม่ไปไหนไกลละ ไม่น่าจะ outperform ตลาดละสำหรับปีหน้านะครับ ตรงนี้ผมไฮไลท์อีกนิดนึงนะครับว่า ธีมของผมตอนนี้ที่คุยกับลูกค้านะครับทั้งสถาบันในประเทศแล้วก็ต่างประเทศธีมของผมคือผมไม่เอาหุ้นตัวใหญ่ละในกลุ่ม telecom ไม่เอา Advance ไม่เอา ดี แท็ก ไม่เอา True ไม่เอา InTouch นะครับผมชอบหุ้นตัว Mid Cap นะครับในกลุ่มตัว telecom มากกว่านะครับตอนนี้ผมเชียร์หนักๆเนี่ยคือไทยคม แต่ต้องยอมรับจริงๆว่ามันขึ้นมาเยอะมากๆแล้วใกล้ target ผมตอนนั้นนี่ที่เราออก paper เนี่ยคืออยู่ประมาณสัก สิบหก สิบเจ็ด บาทเองนะครับตอนนี้ขึ้นมาอยู่ประมาณสักยี่สิบสองแล้วนะครับก็ขึ้นมาค่อนข้างเยอะมากนะครับแต่จริงๆต้องบอกว่าธีมเนี่ยมันยังไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยสำหรับไทยคมยังมองว่าดูดีอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะไฮไลท์ว่ามันมี factor ที่มันจะเป็นตัวที่ทำให้ราคาหุ้นอาจจะเกินกว่า target ของผมด้วยซ้ำนะครับซึ่งผมคิดว่ายังพอเล่นได้สำหรับไทยคมนะครับสำหรับคนที่ยังเล่นเก็งกำไรได้นะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นไฮไลท์นะครับว่า กลุ่ม telecom นะครับยังเป็นหุ้นปันผลที่ ระดับสูงอยู่แล้วก็ยังน่าสนใจอยู่นะครับก็ ดี แท็ก Advance ยังเหมือนเดิมนะครับว่าปันผลอยู่ระดับ หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้เนี่ยผมจะเป็นตัวใช้บอกนะครับว่าราคาหุ้นแพงขนาดไหนนะครับ หลักของ stat เนี่ยมันไอตัว เอส ที ดี เนี่ยมันคือ standard deviation หรือค่าความเบี่ยงเบนนะครับตามหลักของไอตัวสถิติเนี่ยถ้าเกิดว่ามันเกินสอง standard deviation เนี่ยมันแปลว่า มันทั้งมันอาจจะแพงไปหรือว่ามันอาจจะถูกไปนะครับมันควรจะวิ่งเข้ามากลับมาอยู่ที่ mean อย่างน้อยตามหลักของตัวสถิตินะครับตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นนะครับทั้งตัว Advance ตัว ดี แท็ก นะครับในแง่ของ พี อี เนี่ยมันเกินสอง standard deviation ที่เป็นบวกด้วยกันทั้งสองอันนะครับนั่นแปลว่าตอนนี้เนี่ยมันขึ้นไปเยอะมากแล้วนะครับเราจะเห็นว่าทุกครั้งที่มันขึ้นเกินหนึ่ง standard deviation ก็ตามนะครับมันก็จะปรับตัวลดลงนะครับเข้ามาที่ mean นะครับข่าวร้ายลงมานะครับปรับตัวลดลงมาอยู่ที่หนึ่ง standard deviation นะครับสักพักหนึ่งก็กลับขึ้นไปอยู่ดีนะครับเพราะงั้นตัวนี้เนี่ยเป็นมันจะเป็นตัวบอกที่สำคัญมากๆผมใช้ดูเลยนะครับเมื่อเมื่อไหร่เนี่ยที่ราคาหุ้นโดนข่าวลบลงมามากๆราคาหุ้นลงมาเยอะๆแล้วถ้าเกิดต่ำกว่าหนึ่ง standard deviation ผมก็จะเริ่มมองแล้วว่าราคาหุ้นจะเริ่มถูกแล้วน่าจะเข้าไปซื้อได้ยิ่งถ้าเมื่อไหร่ลงไปต่ำกว่าสอง standard deviation นั่นแปลว่าเฮ้ยหุ้นตัวนี้คือสามารถซื้อเก็งกำไรได้เลยนะครับอย่างน้อยถ้าเกิดว่ามันไม่ขึ้นแบบมโหฬารมันก็ต้องมีกำไรให้เราเล่นเป็นแกลบละนะครับแต่ตอนนี้ก็imply ว่าสองตัวนี้แพงแล้วนะครับมันไม่น่าจะมีพอต <laughs> คือผมก็มีไอ้ตัวคำนวณสองไอ้ตัว standard deviation ของผมอยู่อะครับก็เลยคำนวณเองครับผมอะไรนะครับใช่ครับอันนี้คือ พี อี ครับบางทีมันต้องดูอดีตด้วยครับถ้าเกิดว่าดูในอดีตเนี่ยส่วนใหญ่มันก็อยู่ประมาณ Advance กับ ดี แท็ก มันก็เทรดที่ พี อี ประมาณสักสิบสามเนี่ยอย่าง Advance ก็สิบสามเท่า ดี แท็ก ก็ประมาณสิบสองเท่าก็อยู่ประมาณสิบสอง สิบสามเท่าใช่ฮะมันจะมีตัวหนึ่งที่ผมใช้คือผมใช้สองอันที่ cross check นะครับก็คือ พี อี กับ อี วี per EBITDA อี วี per EBITDA เนี่ยมันคือ อี วี เนี่ยมันคือการบอกของเราที่ว่าผมเอาตัวเอ่อ market cap นะครับบวกกับ net debt นะครับออกมาเป็น อี วี
อ๋อ
เพื่อบอกว่าตอนนี้เนี่ยมูลค่า
แวลู
ของบริษัท
แวลู
ที่มีต่อผู้ถือหุ้นไม่ว่าจะเป็นเจ้าหนี้หรือเจ้าเอ่อเจ้าของหุ้นนะครับมันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับก็คือจะออกมาเป็น A ไอ อี วี EBITDA เนี่ยมันคือ cash นะครับซึ่งเอาไปใช้จ่ายได้ทั้งหนี้เอาไปใช้จ่ายได้เงินปันผลนะครับผมก็เลยเอาออกมาหาว่า อี วี per EBITDA เนี่ยมันอยู่เท่าไหร่จริงๆเนี่ยผมผมอธิบายอย่างนี้ดีกว่าครับจะได้ไม่งง พี อี P ก็คือราคาหุ้นถูกไหมครับมันมันเฉพาะของผู้ถือหุ้นไม่เกี่ยวกับเจ้าหนี้เลยถูกไหมครับ earning ก็เป็น earning ที่เราจ่ายให้กับไอ้เจ้าหนี้ไปแล้วถูกไหมครับเราเอาไอ้ส่วนของคนที่เป็น P ก็คือราคาของผู้ถือหุ้นหารด้วย earning ที่สามารถจะจ่ายให้เงินจ่ายเงินปันผลให้กับผู้ถือหุ้นได้เอามาหารกันแล้วดูที่ว่าถ้าเกิดว่าดูในแง่ของเอ่อเงินปันเอ้ยไอ้ตัว พี อี ของผู้ถือหุ้นเนี่ยมันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับตอบคำถามนะครับดูงงงเอาเป็นว่า ครับเอาเป็นว่าไอ้ตัว พี อี เนี่ยมันสำหรับของผู้ถือหุ้นคนเดียวนะครับ อี วี per EBITDA เนี่ยมันสำหรับทั้งเจ้าผู้ถือหุ้นแล้วก็เจ้าหนี้ด้วยนะครับก็ดู cash ทั้งบริษัทเลยว่าเขาสามารถจะ generate cash นะครับได้เท่าไหร่สำหรับทุกคนที่ต้องการเงินจากเขา นะครับมันก็คือคล้ายๆกันแต่เพียงแต่ผมมอง อี วี per EBITDA เนี่ยในแง่ของมุมกว้างมากกว่าคือบริษัทเนี่ยสามารถ generate cash ให้กับผู้ถือหุ้นเท่าไหร่นะครับแล้วก็ให้กับเจ้าหนี้ได้เท่าไหร่นะครับจริงๆเนี่ยหลักการมันจะไม่ต่างกันมากนะครับก็ตัว อี วี per EBITDA เนี่ยมันก็จะออกมาภาพคล้ายๆกับ พี อี คือตอนนี้เนี่ยมันเกิน standard สอง standard deviation ไปทั้งสองทั้งสองตัวนะครับทั้ง Advance แล้วก็ตัว ดี แท็ก นะครับก็ ตอนนี้ก็อย่างที่ผม ครับมันมีตัวอธิบายครับมันมีตัวอธิบายนะครับว่าเซ็ตเนี่ยมันมี combination ของธุรกิจหลายธุรกิจมานะครับมีทั้งธุรกิจที่มันเป็น growth penetration คือตัวที่ บริษัทเนี่ย คือ industry นะครับที่มันยังไม่ mature เต็มที่นะครับมันยังมี penetration rate อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับ growth เนี่ยมันสามารถจะ growth ได้ระดับ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ภายใน สองถึงสาม ปี กลุ่ม telecom เนี่ยเป็นกลุ่ม sector ที่ mature มากๆอย่างที่ผมบอกว่า penetration rate มันคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันแทบจะไม่โตแล้ว sector พวกนี้นะครับเพราะงั้นเนี่ยการที่ตลาดจะให้ พี อี กับกลุ่มที่ mature แล้วเนี่ยมันจะน้อยกว่ากลุ่มที่เป็น growth stock ครับก็อย่างที่ผมบอกครับอย่างอย่างที่ผมบอกผมมองไอ้ตัว ในอดีตนะครับว่า ค่าเฉลี่ยของ Advance ในอดีตเนี่ยมันเทรดอยู่ที่ พี อี สิบสาม เท่า นะครับในแง่ของ พี อี นะครับ ดี แท็ก ก็ประมาณสัก สิบสอง อี วี per EBITDA ของ Advance เนี่ยก็อยู่ประมาณสักหกเท่านะครับ ดี แท็ก ก็อยู่ประมาณสักห้าเท่า นะครับ ได้ครับได้ครับ ถูกครับถูกครับถูกครับมันก็จะเลยแบบมัน มันก็จะเลยแบบนี้ครับมันจะเลยไป สิบเจ็ด สิบแปด อย่างนั้นครับอ่าครับอ่ามันก็จะเกินแบบนี้ฮะมันก็จะเกินแบบแบบเหมือนมี story ที่ดีๆเนี่ยราคามันก็จะเกิน average ไป ครับ อ่าอย่างนี้อย่างที่บอกนะฮะว่า average ถ้าเกิดคนถามว่า average อยู่เท่าไหร่ก็คือสิบสามนะฮะ มันก็คือตอนนี้ถ้าเกิดมันไม่มีข่าวดีราคาหุ้นตกเนี่ย สิบสามเท่า พี อี เก็บได้ถูกไหมฮะพอสองพันสิบสี่ earning growth มันก็กลับไปเทรดที่ พี อี ระดับสูงคือสิบเจ็ดเท่าสิบแปดเท่า ครับ เส้นตรงครับเส้นตรงครับผม ถูกครับหารสิบห้าเลย ครับ ถูกครับเพราะเราดู cash เราไม่ดูไอ้พวก ดี พี ครับ ใช่ใช่ เหมือนกัน ครับ อันนี้ใช่ไหมครับ เราดูเรื่องของอย่างที่ผมบอกครับ มันเป็น ratio ที่ดูเฉพาะ cash generator จริงๆนะครับ เราจะไม่มีไอ้ตัว tax เข้ามาเกี่ยวข้องในตรงนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยไอ้ตัว EBITDA เนี่ยมันหมายความว่า cash ที่บริษัทเนี่ยจะต้องจ่ายให้กับผู้ถือหุ้นหรือว่าเออเจ้าหนี้นะครับ ว่ามีความสามารถเท่าไหร่ อย่างไอ้ห้าถึงหกเท่าเนี่ยมันกำลัง imply ว่าผมใช้เวลา ห้า ปีนะครับ ที่ผมสร้าง cash ระดับเนี้ยจะคืนให้กับผู้ถือหุ้นแล้วก็เจ้าหนี้ได้นะครับ มัน imply แบบนั้นนะครับ ครับ ก็มาลง